สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีพฤษภเข้าสู่ช่อง Cafe' Horo อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายเรื่องการงานการเงิน แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นรายเดือนนะคะ ก็คือในช่วงเดือนกรกฎาคมที่กำลังจะถึงนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภนะ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภ แน่นอนคุณฟังคลิปนี้นะคะ ฟังคลิปของราศีพฤษภได้ทุกคลิปเลยในช่องของพี่หมอนะคะ อ่า โอเคละ ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วนะ ไม่พูดเยอะ หลังจากที่เราดูดวงครึ่งปีหลังไป มันก็จะเป็นภาพรวมแบบ หก เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเข้ามาฟังในแต่ละเดือนที่เหลืออีก หก เดือน ซึ่งพี่หมอก็จะทำทุกเดือนไม่ไม่หยุดทำนะคะ คือกรกฎาสิงหากันยาตุลาเนี่ยทำหมด ก็จะทำให้เราเนี่ยมองเห็น อ่า สตอรี่ของเรานะ โอกาสเรื่องราวที่มันมีเกณฑ์จะเกิดนะคะ ของชาวพฤษภได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ถ้าชาวพฤษภทุกคนพร้อมแล้ว พี่หมอขออนุญาตเนาะ เป็นตัวแทนในการเปิดไพ่ในเรื่องของการงานนะ คลิปนี้เป็นการงานและการเงินนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะการงานของชาวพฤษภนะคะ จะมีสถานการณ์ยังไงบ้างนะ ขออนุญาตนะคะ อืม ขยับไพ่นิดนึงนะคะ เมื่อกี้พี่หมอส่องแล้วมันไม่ค่อยสวยอะเนาะ พฤษภจะได้ดูไพ่สวยๆ ไม่เอียง ได้หรือยังนะ เดี๋ยวนะคะ ปรับกล้องนิดนึง โอเค เอาล่ะ สำหรับสถานการณ์การงานในช่วงเดือนกรกฎาคมของชาวพฤษภนะคะ ต้องบอกว่าโดยรวมนะ ทั้งเดือนเนี่ย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะ ถึงแม้พี่หมอจะหยิบมาเจอไพ่ห้าดาบ เจอไพ่สิบดาบ แต่พี่หมอมองว่า energy ของไพ่สองใบนี้เนี่ย เขาก็สู้ไพ่ดีๆใบอื่นไม่ค่อยไหวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้ามองกันแล้ว โอเค เราอาจจะมีปัญหา เราอาจจะมีอุปสรรคในช่วงเดือนกรกฎาบ้างนะ แต่ชาวพฤษภสามารถรับมือได้ แล้วก็เท่าที่มองเนี่ย พื้นฐานการงานของ ชาวพฤษภส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ที่มันใช้คำว่าความมั่นคงได้ อ่า คือพูดง่ายคือการงานเนี่ยมันอยู่ในสภาวะที่มันค่อนข้างจะ stable นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดอุปสรรคหรือปัญหาอะไรขึ้นมาในระหว่างทางเนี่ย มันก็ยังมีความมั่นคงนี้แหละช่วยหนุนชาวพฤษภเอาไว้นะ ความมั่นคงที่ว่าเนี่ยอาจจะหมายถึงตัวบริษัทเองนะคะ ตำแหน่งของชาวพฤษภเองนะคะ บทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของชาวพฤษภเองเนี่ยมันมีความ มั่นคง พูดง่ายๆคือเขาขาดคุณไม่ได้อะเพราะฉะนั้นงานเนี่ยเมื่อเรายังมีความสำคัญแล้วก็หน้าที่ของเราเนี่ยมันมีความมั่นคงอยู่เนี่ย เรียกได้ว่า มันก็จะทำให้ปัญหาและอุปสรรคที่มันจะเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็ไม่ได้ลดทอนอ่าไม่ได้ลดทอนเขาเรียกว่ายังไง สถานะของเราลงนะคะ ทีนี้เรามาดูอย่างนี้ดีกว่า แยกเป็นเรื่องดีนะ เรื่องดีโอกาสดีๆ กับอุปสรรค แยกแบบนี้ชัดเจนดีนะคะ ใน part ของเรื่องดีๆ หรือโอกาสดีๆ ที่จะเกิดขึ้นนะ กับการงานของชาวพฤษภในช่วงเดือนกรกฎาคม อันดับแรกเลยรู้สึกว่าพฤษภหลายๆ คนที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่นะคะ จะมีเกณฑ์ในเรื่องของโอกาส ก็จะได้รับโอกาสบางอย่างเข้ามานะคะ บางคนก็ได้รับความไว้ใจ ได้รับความไว้ใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ได้รับมอบหมายโอกาสดีๆนะ หน้าที่บางอย่างนะคะ บางคนอาจจะได้ทำโปรเจกต์บางโปรเจกต์ได้ทำ ผลงานบางผลงานในช่วงเดือนนี้ ซึ่ง จะบอกว่าไอโอกาสที่ว่าเนี่ย พี่หมออยากจะให้ชาวพฤษภอะ รับไว้ อ่ารับไว้ จริงๆเดี๋ยวจะพูดเลยว่าอุปสรรคหรือปัญหานี่มาพร้อมโอกาสแน่นอน แต่ ต้องบอกก่อนเลยว่าได้อะไรมาในเดือนนี้ คว้าไว้ รับไว้อย่าปฏิเสธ อย่ากลัวนะคะ อย่าปฏิเสธแล้วก็อย่ากลัว เพราะมันเป็นหนทางให้คุณเนี่ยเกิดความก้าวหน้า เกิดความมั่นคงได้มากกว่าที่มี ได้มากกว่าที่เป็น บางคนมีโอกาสในเรื่องของอ่าชื่อเสียง ความสำเร็จ อำนาจนะ เข้ามาเต็มๆเลยในเดือนนี้นะคะ บางคนหมายถึงการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง นะ บางคนหมายถึงการ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงจากบางอย่างที่มันก็ดีอยู่แล้วแหละ แต่ไปเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม นะ ถึงได้บอกว่าเลื่อนขั้นเนี่ยมีเกณฑ์ หลายคนที่เป็นพฤษภในเดือนนี้พี่หมอมองไปที่เกณฑ์ของการเลื่อนขั้นการปรับตำแหน่ง การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะต้องไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าแน่นอนนะคะ ในเดือนนี้ นอกเหนือจากนี้ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะกับชาว พฤษภนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมก็จะเป็นในเรื่องของการได้รับความร่วมมือนะคะ จากผู้คนรอบๆตัวนะคะ จะเป็นเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องบริวาร ลูกค้าหุ้นส่วน partner ได้หมด คือคุณไปเจรจาติดต่อไปประสานงานหรือคุณจำเป็นที่จะต้องทำงานร่วมงานอะไรกับใครในช่วงเดือนนี้ต้องบอกว่ามันมีเกณฑ์และทิศทางที่ดีนะอ่าใครใครหลายๆคนเนี่ยที่จะต้องข้องเกี่ยวกับคุณในช่วงเดือนนี้ล้วนให้ความร่วมมือในการทำงานเป็นอย่างดี มันก็เป็นเหตุให้งานของชาวพฤษภเนี่ยก้าวหน้า คือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้มันก้าวไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าการงานในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างโดดเด่น พี่หมออ่านพฤษภเป็นราศีที่สองเนาะทุกคนจะรู้ดีราศีแรกก็คือเมษนะคะ เมษเองก็ดีพฤษภเองเนี่ยดีแบบตอนนี้สองราศีเนี่ยดีพอๆกันสำหรับพี่หมอเลยนะ จัดได้ว่าดีมากๆนะคะ ใครที่ทำงานแล้วต้องการในเรื่องของชื่อเสียง ต้องการในเรื่องของ ความเด่น ความดัง ต้องการความโดดเด่น ต้องการความเป็นที่หนึ่ง ต้องการให้คนเนี่ยรู้จักเราเดือนนี้เด่นมากนะ บอกเลยเดือนนี้เด่นมาก แต่อย่างที่พูดนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆโอกาสมันเข้ามาแบบ เข้ามาให้เราแบบง่ายๆนะคะ คือมันเข้ามาแล้วมันจะมีอุปสรรคมาก่อน มันจะมีปัญหามาก่อน หรือบางทีมันเข้ามาแล้วเนี่ยมันลากเอาอุปสรรคและปัญหามาด้วย ซึ่งเนี่ยแหละเดี๋ยวพี่หมอกำลังจะพูดถึง part ของปัญหาและอุปสรรคเป็นลำดับถัดไปละ นะ ก็ ในส่วนของปัญหาหรือว่าอุปสรรคในช่วงเดือนกรกฎาคมของชาวพฤษภนะคะ จริงๆอ่ะส่วนตัวมองว่ามันจะมาจากความ ความโดดเด่นหรือว่าความมี คนสนอกสนใจคุณเยอะนั่นแหละนะ อันนี้หนึ่งเรื่อง แล้วก็ ปัญหาโดยส่วนใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาเนี่ย พี่หมอมองว่ามันเป็นเกณฑ์ปัญหาเดิมๆอะค่ะ มันเป็นเกณฑ์ปัญหาซ้ำๆ มันเป็นเกณฑ์ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นกับชาวพฤษภแล้ว แล้วก็หลายหลายๆคนที่ฟังอยู่อาจจะเป็นเกณฑ์ที่ เขาเรียกว่าปัญหาในลักษณะที่แก้ไม่ได้ อ่า ปัญหาในลักษณะที่แก้ไม่ได้หรือแก้แล้วไม่รู้กี่รอบ แก้แล้วไม่รู้กี่หน แต่มันก็วนกลับมาหาเราอีกนะคะ เราจะรับมือกับปัญหานี้ได้ยังไงโดยส่วนตัวพี่หมอมองว่า ปัญหาในลักษณะนี้มันจะถึงเวลามันจะหายไปเอง ถึงเวลามันจะคลี่คลายไปเองค่ะ วิธีรับมือกับมันที่ดีที่สุดคือคุณใช้ความสามารถของคุณนะ ทำหน้าที่ของคุณแล้วก็ตั้งใจทำงานของคุณเนี่ยต่อไปเต็มที่อ่ะ มันจะเหมือนกับพอมันถึง timing ของเขาอะค่ะ ปัญหาเนี้ยมันจะค่อยๆหายไปอ่ะมันจะค่อยๆจางไป มันจะค่อยๆแก้ได้ หรือมันจะค่อยๆเจอทางออกของมันได้ในที่สุดแบบนั้นก็ได้นะคะ ถือว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้ซับซ้อนมาก เพียงแต่ว่ามันค่อนข้างจะน่าเบื่อแล้วกันเนาะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ พฤษภเนี่ยเจอมาซ้ำๆเนี่ยเตรียมตัวได้เลย เวลาพี่หมอทายดวงส่วนตัวนะคะ กับลูกดวงส่วนตัวแล้วมีไพ่ใบแบบลักษณะประมาณแบบนี้ขึ้นนะ ว่าเออเดี๋ยวจะเจอปัญหาเดิม ปัญหาเนี้ยเคยเกิดแล้วทุกคนแบบ get point เลย อ๋อ รู้เลยว่ามันคือเรื่องอะไร มันจะต้องแบบเดิมมากๆ ซ้ำๆบ่อยๆ เดือนที่แล้วก็เพิ่งเจอเรื่องนี้ เดือนนี้เจออีกแล้วหรอ อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็จะมันเหมือนกับอย่างที่บอกอะพฤษภเจอแล้วเจออีกเจอแล้วเจออีกตอนเจอมันน่าเบื่อค่ะ แต่ข้อดีก็คือเรามีเราเหมือนแบบรู้วิธีแก้เขาหมดแล้วค่ะ หรืออะหรือถ้าไม่มีวิธีแก้นั่นก็คือเหตุแหละ เหตุที่ทำให้พฤษภรู้ว่าเออปัญหาเนี้ยมันแก้ไม่ได้ วิธีที่จะรับมือกับมันก็คือปล่อยวาง วิธีที่จะรับมือกับมันก็คือเราทำในส่วนที่เราทำได้ เราทำในหน้าที่ของเราเนี่ย ให้เต็มที่ ทำได้แค่นั้นนะคะทำได้แค่นั้น นอกนั้นเราไม่ต้องคาดหวังนะคะ เพราะว่าหมายถึงในเรื่องปัญหานะ เราไม่ต้องไปคาดหวังว่าเออปัญหานี้มันจะหายไปไหมนู่นนี่นั่นมันปวดหัวค่ะ ให้ปล่อยไปเลยนะ ให้ปล่อยมันไปเลย อีกปัญหาหนึ่งที่มีเกณฑ์จะเกิดก็ในเรื่องของความขัดแย้งกับคนอื่นนะคะ อย่างที่บอกว่าเดือนนี้พฤษภเนี่ยโดดเด่น มีแต่คนเห็นคุณค่าในตัวคุณผู้หลักผู้ใหญ่อะสมมติว่าคุณทำสายงานที่แบบว่า เข้าหาผู้ใหญ่ได้เยอะ หรือว่ามีผู้ใหญ่เป็นแบ็คให้คุณเยอะ หรือว่าแบบต้องร่วมงานกับผู้ใหญ่เยอะก็ได้อะ ก็จะแบบเหมือนกับเป็นช่วงที่เขาเอ็นดูคุณนะคะ แล้ว คุณเนี่ยจะถูกเรียกใช้เป็นพิเศษน่ะเดี๋ยวก็เรียกเดี๋ยวก็เรียกเดี๋ยวก็เรียกอย่างเงี้ยเคยได้ยินไหมอารมณ์นายรักอ่ะนั่นแหละพฤษภในเดือนนี้จะเจอแต่ข้อเสียคืออย่างที่บอกค่ะมันอาจจะไปขัดขวางเส้นทางการเติบโตของใครหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันก็ จริงๆมันไม่ใช่ฟีลอิจฉานะแต่พี่หมอมองว่ามันเป็นปกติในการทำงานนะคะที่ไม่อยากจะเห็นใคร แบบ แบบวินอะหรือว่าแบบเขาก้าวหน้านะถ้าเกิดว่าเราไปเจอคนดีมันก็ดีไปแต่สังคมการทำงานมันก็มีทั้งดีและไม่ดีเนาะในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยพฤษภก็มีเกณฑ์จะไปปะเอากับคนแบบนั้นนะคะคนที่เขาไม่ได้ยินดีกับความสำเร็จของเราเขาอาจจะขัดแข้งขัดขาเราหรือว่า มีความพยายามแบบขัดแย้งเราเพื่อที่จะให้เราน่ะประสบความสำเร็จช้าขึ้นเหมือนกันค่ะการแก้ปัญหาลักษณะนี้นะหรือว่าวิธีรับมือกับการไปเจอคนลักษณะนี้ก็ง่ายนิดเดียวค่ะปล่อย ปล่อยเหมือนกันไม่ต้องตอบโต้ไม่ต้องไปเอ่อ อะไรกับเขาอ่ะมันมีแต่จะยิ่งทำให้ปัญหานะมันบานปลายนะคะเราก็ปล่อยเขาไปแล้วเราก็ทำตามหน้าที่ของตัวเองนะคะแล้วก็ ใช้ความสามารถของตัวเองยิ่งเขาขัดแย้งกับเราหรือว่ายิ่งเขาทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จยากเท่าไหร่พี่หมอบอกเลยว่า พฤษภเนี่ยยิ่งสำเร็จเท่าทวีคูณนะมันเหมือนแบบ ยิ่งมีคนแกล้งก็ยิ่งสำเร็จแปลกมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเดือนนี้นะคะคุณมีดวงการงานพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วค่ะเวลาที่มันเจอกับอุปสรรคหรือปัญหาเข้ามา challenge เนี่ยพี่หมอก็จะแนะนำว่าให้ปล่อยผ่านก็แล้วกันเนาะเราสามารถที่จะ รับรู้ได้ ระวังได้แต่ว่าเมื่อเกิดปัญหาแล้วถ้าเกิดเรามันเกินกำลังพฤษภจะแก้เจอซ้ำๆเจอบ่อยๆเจออีกแล้วเรื่องเดิมๆแก้ไม่ได้ทางเดียวก็คือปล่อยจะดีที่สุดนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของการเงินนะซึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เรามาดูสถานการณ์การเงิน ในช่วงเดือนกรกฎาคมกันค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะพี่หมอขออนุญาตเปิดไพ่การเงินนะคะเป็นตัวแทนชาวพฤษภนะเปิดไพ่การเงิน การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเหมือนกันนะคะ มันมีภาระมีค่าใช้จ่ายมีรายจ่ายอยู่ในเกณฑ์ที่ เยอะแหละ แต่ว่าถ้าจบแบบนี้ขึ้นแบบนี้สำหรับพี่หมอมองว่าพฤษภก็รับมือ แล้วก็ยังมีไพ่ควีนเหรียญขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความมั่นคงทางการเงินได้ค่อนข้างดีนะ ติดมาแค่ใบเดียวใบนี้ใบเดียวก็ถือว่าชื่นใจแล้วนะ เพราะฉะนั้นมองอย่างนี้ดีกว่า พูดถึงรายรับก่อน รายรับเนี่ยถ้าเกิดทำงานประจำและไม่มีรายได้เสริม เอาเป็นว่าเราเข้าใจตรงกันว่ามันก็จะอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีรายได้เสริมนะ มีอาชีพเสริมก็จะบอกว่าไอไออาชีพเสริมต่างๆ รายได้เสริมต่างๆเนี่ยมันก็จะมีส่วนนะคะ คือค่อนข้างมีผลตอบแทนที่ดีแล้วกันเนาะทำให้การเงินของชาวพฤษภเนี่ยมันก็มั่นคงขึ้นแหละ คือมันมีรายได้หลักแล้วไง มันมีรายได้เสริมเข้ามาเนี่ย มันก็มีความมั่นคงขึ้น แล้วก็ ในบางคนนะคะที่อาจจะมีการคิดอยากลงทุนทำนู่นทำนี่ ในช่วงเดือนนี้เนี่ยทำอะไร มันต้องเกิดการทำก่อนนะ ทำอะไรก็ตามพี่หมอมองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะมองเห็นกำไรกำไร อาจจะยังไม่ได้แบบได้เป็นกอบเป็นกำนะ แต่รู้สึกว่ามันก็อยู่ในสภาวะที่ชาวพฤษภน่ะพอใจ อ่า เหมือนอาจจะตั้งความหวังว่าเออเดี๋ยวลองทำ อ่า ขายออนไลน์แล้วกันขำๆ ลองดูอยากลองเป็นแม่ค้าออนไลน์สมมุตินะคะ ก็ไม่ได้คาดหวังกับยอด แต่ปรากฏว่า เอ้ย พอเราทำไปในเดือนนี้ เอ้ย มันก็ให้กำไรเราได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันเนาะ มองเห็นตัวเงินได้ในระดับหนึ่งมันก็เข้ามาส่งเสริมในเรื่องการเงินในส่วนของรายรับได้ประมาณหนึ่ง แต่ถ้าเกิดมองหาโชคลาภ โชคแบบฟุกๆ หรือว่ารายได้พิเศษอื่นๆ แบบเขาเรียกว่ายังไงนะ เงินที่จะได้มาโอกาสพิเศษอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงเดือนนี้พี่หมอมองว่ามันยังไม่โดดเด่นแล้วกันเนาะ ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เรามาดูกันที่รายจ่าย รายจ่ายในเดือนนี้นะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยมองไปที่เรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวนะ ชาวพฤษภเดือนนี้จะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการพักผ่อนการเดินทางการท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเป็นพิเศษ หรือจะเป็นในเรื่องของการเอาเงินไปใช้กับ อะไรบางอย่างที่พฤษภไปสนใจมากเป็นพิเศษในช่วงเดือนนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นอยู่ๆช่วงนี้ ชอบ ถ่ายรูปอ่ะสมมุตินะชอบถ่ายรูปมากเลยพฤษภก็อาจจะไปเสียเงิน กับเรื่องอุปกรณ์หรือว่าเอาตัวเองนั่นแหละออกไปถ่ายหาถ่ายรูปเนี่ยก็เสียแหละค่าเดินทางค่าท่องเที่ยวได้หมดนะคะแล้วก็ อ่าจะมีในเรื่องของ คนในครอบครัว ลูกๆหลานๆบริวารในบ้านนะคะ เราจะเสีย ให้กับอะไรแบบนี้เยอะนะคะ แต่ว่า ถ้าเป็น part คนในครอบครัว พี่หมอมองว่ามันเป็นรายจ่ายแบบ แบบที่พฤษภเหมือน ไม่ทุกข์ร้อนเท่าไหร่นะ อารมณ์เหมือนตั้งใจจะจ่ายอ่ะอาจจะอยากพาคุณพ่อคุณแม่ พาสามี พาภรรยา พาลูกๆไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าเป็นอ่ะคนโสดก็อาจจะมีสัตว์เลี้ยงเนาะ ช่วงนี้ก็ชอบแต่งตัวน้องหมาน้องแมวได้หมด ชอบแบบซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นให้ให้สัตว์เลี้ยงเราอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลย ก็จะเสียเงินกับอะไรอย่างเงี้ยเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ รายจ่ายหลักนะ เดือนนี้ก็ยังมีอยู่รายจ่ายหลักก็จะเป็นประเภท ค่าน้ำค่าไฟค่ารถ ค่าผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รายจ่ายที่เราจะต้องจ่ายซึ่งมันมีอยู่แล้วทุกเดือน เพียงแต่พี่หมอมองว่ารายจ่ายในเดือนนี้มันมีเกณฑ์ที่จะมีรายจ่ายจำเป็นแล้วกันเนาะอะรายจ่ายจำเป็นบางตัวที่นอกเหนือจากรายจ่ายฟุ่มเฟือยที่อ่านไปแล้ว มันจะเข้ามาชนพร้อมๆกันในเดือนนี้นะคะ อ่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบมีค่าประกันเนาะค่าประกันนู่นนี่นั่นนะหรือว่าอ่ามีเงินที่อยากจะ ใช้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วมันถึงเวลาละที่เราต้องมาใช้ในเดือนนี้ คือพูดง่ายๆคือมันมีรายจ่ายสำคัญหลายตัวที่มันเข้ามาชนกันในช่วงเดือนกรกฎาคมแต่ถามว่าชาวพฤษภเนี่ยสามารถที่จะรับมือกับรายจ่ายต่างๆของตัวเองได้ไหม พี่หมอก็จะบอกว่าได้สบายมากเลยนะคะ สามารถที่จะรับผิดชอบรายจ่ายต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นได้ แต่มันก็มีภาวะของความเครียดความวิตกกังวลนะกับสิ่งที่ตัวเองเจอแบบเอ๊ะเราจะไหวไหมนู่นนี่นั่นถ้าเกิดบางคนมีภาระหนี้สิน ในทางอื่นอะหนี้สินเลยอะที่ไม่ใช่แบบค่าบ้านค่ารถอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดือนนี้ก็มันก็จะเครียดแหละแบบเอ้ยเราจะหาเงินมาจ่ายได้ไหมหรือว่า เออถ้าเราปลดเราอยากปลดหนี้ก็ได้อะบางคนอยากปลดหนี้อยากปลดไปเลยไม่อยากมานั่งจ่ายทีละเดือนทีละเดือนเราจะทำได้ไหมถ้าเราจ่ายไปเราจะไหวไหมมันเป็นไปในลักษณะของการคิด คิดวางแผนแล้วมันก็เครียดเอง คิดวางแผนแล้วมันก็กังวลเองคิดวางแผนแล้วมันก็กดดันเองแต่ถามว่าสถานการณ์เอาจริงๆพี่หมอมองว่ามันไม่ได้แย่นะคะมันค่อนข้างดี ในเรื่องของรายรับรายจ่ายนะจริงๆมันบริหาร balance อะไรก็ดีด้วยด้วยซ้ำไปนะคะ อนอกจากนี้เดี๋ยวมันจะมีรายจ่ายอีกหนึ่งตัวอันเนี้ยพี่หมอมองว่ามันเป็นในลักษณะของสุขภาพก็ได้ค่ะหรือเรื่องอื่นไปเลยก็ได้ถ้าเป็นเรื่องอื่นจะต้องเป็นในเรื่องของการที่ใช้จ่ายเพื่อ ใช้เงินก้อนนี้เพื่อแก้ปัญหา ที่ยกตัวอย่างสุขภาพก็ชัดเจนเลยใช่ไหมคะ มันเห็นภาพเลยว่าถ้าเราเสียเงินกับสุขภาพแปลว่าเราป่วยอ่ะแปลว่าเราเสียเงินไปกับอะไรคุณหมอ แล้วคุณหมอเข้ามาทำอะไรรักษาเห็นไหมมันคือการใช้เงินเพื่อแก้ปัญหาปัญหาอะไรปัญหาสุขภาพ นั่นแหละค่ะก็เลยยกตัวอย่างเรื่องสุขภาพขึ้นมา แต่มันก็สามารถเป็นเรื่องอื่นได้นะคะ ทีนี้จะบอกว่าไอ้รายจ่ายอันเนี้ยมันไม่ได้หนัก มันไม่ได้เป็นจำนวนเงินที่เยอะ แต่มันดันเป็นจำนวนเงินที่ชาวพฤษภเสียดาย อ่า เอาจริงๆนะ ทุกคนเวลาป่วยไม่มีใครไม่ค่อยมีคนอยากไปหาหมอหรอก อันนี้ไม่ได้หมายถึงชาวพฤษภนะ โดยส่วนใหญ่คนเราจะไปหาหมอก็ต่อเมื่อมันหนักแล้วอ่ะ มันมันป่วยแบบไม่ไหวแล้ว รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว โดยส่วนใหญ่นะ คือบางคนก็เป็นคนที่รักสุขภาพแหละ ป่วยนิดป่วยหน่อยก็ไปแล้ว แต่ว่าเท่าที่พี่หมอสัมผัสมา พี่หมอรู้สึกว่าคนเราอ่ะไม่ค่อยยอมไปรักษากันดีๆอ่ะ ต้องรอให้ตัวเองป่วยก่อนอะไรก่อนน่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์นั้นนะคะ คือไม่ได้บอกว่าป่วยหนัก แต่แค่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าเราไม่อยากไปไง มันเป็นเกณฑ์ที่เราไม่อยากไป เราไม่อยากไปจ่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่อยากให้ตัวเองอะป่วยหนัก นึกออกไหม พอเราไปปุ๊บ เราจ่ายตังค์ปุ๊บ เราก็มารู้สึกว่า โอ้ยเสียดาย อย่างนั้นล่ะค่ะ แต่มันก็เป็นเรื่องอื่นได้นะ อย่าไปโฟกัสแค่เรื่องสุขภาพ อาจจะมากับเรื่องของงาน เรื่องของคนในบ้าน เรื่องของ ตัวเราเองเนี่ยแหละ ก็ได้ ถ้าตัวเราเองอ่ะ พี่หมออยากให้วาง ให้ระวังนะคะ ว่าปัญหาหรือเงินก้อนเนี้ย มันจะต้องใช้แก้ปัญหาที่เกิดจากอารมณ์ตัวเอง บางคนฟังแล้วอาจจะไปคิดถึงแต่เรื่องการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครขึ้นลงขึ้นศาลคดีคงคดีความ ก็จะมองแบบนั้นก็ได้ มันจะได้ระวังเอาไว้ แต่จริงๆมันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยได้นะ เช่น เราเป็นคนอารมณ์ร้อนแล้ว อ่า เราทำอะไรเร็วแล้ว เราทำ เหมือนกับว่าเราไม่ระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่า อ่า ของบางอย่างอาจจะพัง อาจจะเสีย ด้วยความใจร้อน ด้วยความอารมณ์ร้อน ด้วยความทำอะไรเร็วของเรา แล้วทำยังไงล่ะ ก็ต้องซ่อมหรือไม่ก็ต้องซื้อใหม่ เพราะมันดันเป็นของจำเป็น เนี่ย ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินในช่วงเดือนกรกฎาคมของชาวลัคนาและราศีพฤษภ โดยส่วนตัวพี่หมอให้คะแนนมันก็ถือว่าดีนะ เอาจริงๆถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ เอ่อ เป็น เป็นอีกเดือนหนึ่งที่ค่อนข้างชิลแล้วกัน อาจจะแบบมีช่วงที่เครียดบ้างอะไรบ้างคิดเยอะบ้าง แต่ว่ามันไม่ได้มากจนเกินไปอ่ะ มัน มันยังอยู่ใน part ที่ถ้าเปรียบกันแล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือความสุข ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเฉยจนถึงทุกข์ในบางเรื่องในบางวันมันมีบ้างเนาะ จะให้มีความสุข สามร้อยหกสิบ หกสิบห้า วันหรือ สามสิบ วันในหนึ่งเดือนมันก็ยากเกินไปนะคะ มนุษย์เรา พี่หมอเชื่อว่าไม่มีใครหรอกที่จะมีความสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกวันอ่ะ มันอาจจะเฉยไปจนถึงสุขอย่างนั้นได้ หรือทุกข์ไปจนถึงสุข แต่นั่นแหละค่ะ มันก็แค่แป๊บๆ แล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนาะ โอเคค่ะ ก็ยังไงก็จะฝากคลิปความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพเนาะของเดือนกรกฎาคมแต่ว่าก็จะต้องลงของ สิบสอง ราศีในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยให้ครบก่อนแล้วถึงจะกลับมาไล่ลงความรักกับสุขภาพ ก็ฝากชาวลัคนาราศีพฤษภที่น่ารักทุกคนนะคะ ติดตาม support กันด้วยเนาะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆยอด sub ที่กดติดตามกันนะคะ ทั้งเก่าและใหม่แล้วก็ยังอยู่ด้วยกันยังแบบเออมาเป็นครอบครัวกัน อาจจะยังไม่ค่อยได้คุยกันเนาะไม่ค่อยมีคอมเมนต์เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าพี่หมอเชื่อว่าก็มีคนรอหรืออย่างน้อยๆกดมาแล้วนี่แปลว่าเขาก็ต้องก็ต้องเอ็นดูพี่หมอกันนิดนึงอะแหละเนาะก็ คาดหวังว่าในอนาคตเราจะมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นนะคะ สามารถคอมเมนต์แนะนำติชมได้กดไลค์ได้กดแชร์ได้ หรือหากใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวอยากมาคุยกันแบบ private เนาะอยากมาเช็คแบบส่วนตัวก็ได้นะ พี่หมอดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ แต่ว่าดวงส่วนตัวก็ช่วงนี้จะจองคิวยากนิดนึง เพราะว่าพี่หมอไล่ทำคลิป สิบสอง ราศีแล้วมันมันมันแทบไม่มีเวลาเลยค่ะ ก็เลยอาจจะจัดตารางคิวเนี่ยของดวงส่วนตัวยากนิดนึง อาจจะได้คิวยากนิดนึง แต่ว่ามันก็ยังพอมีแทรกๆได้อยู่ลองทักข้อความเพจมาถามแล้วกันนะคะ เพจก็จะใช้ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube เลยนะคะ ก็คือ Cafe Horo นะคะ หรือว่าเข้าไปในเพจแล้วหน้าเพจเนี่ยก็จะมีช่องทางติดต่ออีกหนึ่งช่องทางก็คือ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็ แอด ไอ ดี ไลน์ มาก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วตอบ ไลน์ เร็วกว่าตอบข้อความเพจ <laughs> มากเลย เพราะว่าข้อความเพจบางทีมันก็ไม่ได้ขึ้นเอ่อเหมือนมันไม่ได้แจ้งเตือนมาไม่เข้าใจเหมือนกันว่ายังไงนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองทักมาสอบถามคิวหรือว่าคุยเล่นก็ได้นะ ถ้าเกิดว่างก็จะตอบ <laughs> นะคะ ว่างก็จะตอบนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ขอให้เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่ดีของชาวพฤษภอย่างที่หน้าไพ่เห็นนะคะ แล้วก็ขอให้ชาวพฤษภเนี่ยมีความสุขทั้งกับการงานแล้วก็กับการเงิน ใครคาดหวังให้การงานประสบความสำเร็จโอกาสมาแล้ว ใครคาดหวัง ให้ตัวเองเนี่ยก้าวหน้าโอกาสมาแล้ว อย่ากลัวที่จะคว้าไว้นะคะ ขอขอบคุณชาวพฤษภทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ